ปีนี้เดือดมากจริงๆนึกภาพถ้าตัวเองลงไม่ออกเลยอะขนาดปีนี้ฉันว่าฉันเป็นป้าข้างบ้านนะฉันก็บวมเหมือนกันเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่หายเลยอะแล้วแบบมันก็ยังมีความรู้สึกอินอินดิ่งดิ่งอยู่เหมือนกันนะตอนตื่นมา
好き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 จะกี่ครั้งและจะกี่ลมหายใจ ก็ยังรักเธอหมดหัวใจ 希望的リフレ
ซิง15คือผลงานสุดท้ายของจีในฐานะมีเคใช่ไหม ใช่ไหมนะ ไม่รู้เลยอ่ะรอดูรอดูอาจจะไม่ใช่ก็ได้หรือว่าอาจจะใช่ก็ได้ แต่ว่าก็แบบพอเหมือนแบบว่าพักหลังมาเราก็มีโอกาสติดเซมบัสึเยอะใช่ไหมพอแบบสิ่งนี้ไม่ติดแล้วก็รู้สึกมันโล่งๆโหวงเหมือนกันนะว่าแบบเอ๊ะปกติจะต้องแบบทำนู่นทำนี่ไปถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยพอมาซิงก็โล่งเหมือนกันนะ <laughs> จริงเมื่อวานคือแบบสุดๆร้องหนักสุดแหละของวีน่ะ <laughs> คือทุกคนก็จะแบบเห็นทุกแบบทุกอันดับเลยใช่ไหมก็จะแบบเราก็จะเป็นคนคอมเมนต์ใช่ไหมก็คือร้องไห้แทบทุกคนนะ <laughs> คุยแล้วเมื่อคืนก็คุยกับวีอยู่ต่างๆแต่ก็รู้สึกว่าวีก็โตขึ้นเยอะอะจริงๆจะเริ่มจากอะไรก่อนดีวะเพราะว่าทุกคนน่าจะเห็น reaction หนูไปหมดแล้วตลอดทั้งงานอะไรเงี้ยแต่ตอนที่ reaction ใช่ปะมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบ4ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเลยอะหนูนั่งจนแบบขาแบบตะคริวกินอะแต่รู้สึกมันเกิดขึ้นเร็วมากนึกภาพถ้าตัวเองลงไม่ออกเลยอะมันคงแบบเดือดมากคือปีนี้เดือดมากจริงคะแนนแบบสูงกันมากเลยแล้วก็ห่างกันเยอะก็ช็อกแต่แบบเก่งจริงๆเก่งทุกคนเลยหนูรู้สึกว่าแบบมันก็ต้องเป็นงานที่มีจิตใจที่เข้มแข็งประมาณนึงเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบเป็นชื่อรุ่นสองเงี้ยเราก็จะยิ่งอินอ่ะเนาะเพราะว่าแบบมันเป็นเพื่อนที่ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมันบางทีอ่ะมันก็รู้สึกว่าแบบปลอบเพื่อนไม่ถูกเลยอ่ะเวลาหนูเห็นแบบร้องก็แบบร้องไห้กันอะไรเงี้ยก็จะแบบ ไม่กล้าแบบอันนั้นกลัวเขาแบบจะแบบหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยอย่างแบบว่าก็เราก็ยืนรออยู่ตรงหลังเวทีอะไรเงี้ยใช่ไหมไม่รู้จะปลอบเพื่อนยังไงเลยอะเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอะวันงาน General Election ใช่ไหมคะจริงๆอะเขายังไม่ได้บอกว่าจะมี commentator มาไลฟ์อะไรเงี้ยใช่แล้วทีเนี้ยมันเหมือนแบบว่าจริงๆวันที่เป็นวันงานวันจริงอะหนูต้องไปถ่ายละครใช่ไหมแล้วหนูก็เห็นตารางตั้งแต่วันนั้นแล้วซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าเขาแบบดีลกันไว้หรือยังว่าแบบเคาะไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของ production ต่างๆมันก็ยิ่งใหญ่ใช่ไหม เราก็เลยแบบไม่ได้ไปบอกเขาว่าอยากไปงานนี้นะ ไม่รู้ว่าแบบฝั่งแบบ official เขาดีลไว้ให้แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะหนูก็เลยบอกวีไว้ว่าแบบว่าถ้าวันนั้นไม่ได้ไปอ่ะก็แบบสู้ๆนะ ยังไงก็แบบเป็นกำลังใจให้ตลอดแต่ว่าอันเนี้ยพูดเมื่อนานแล้ว แต่ว่าพอรู้ว่าตัวเองจะไม่ได้ไปอ่ะก็แบบเหมือนวีเคยพูดว่าถ้าหนูไม่ได้ลงแล้วแบบจะไปกอดใครจะแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูอ่ะก็ไม่ได้อยู่บนเวทีกับวีใช่ปะถ้าวันนั้นหนูไม่ได้ไปอีกอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่า แบบอาจจะไม่ได้ไป และทีนี้เหมือนพี่เชื่อก็ทักมาว่าอันเนี้ยจะแบบจะไปไหมอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าแบบยังไม่ได้ขอก็ขอไปได้ไหมอยากไปเชียร์วีด้วยแล้วก็แบบเพื่อนๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นงานที่ใหญ่แล้วก็อยากไปเชียร์เพื่อนที่แบบเรารักด้วยอะไรเงี้ยหลายๆคนสุดท้ายได้ไปก็รู้สึกดีใจมากเหมือนหนูแบบลงเองเลยแบบว่าก็ตื่นเต้นแบบทุกอย่างอะไรเงี้ยซึ่งที่ผ่านมาหนูอ่ะคือพอเราเห็นเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้แบบพูดกับวีขนาดนั้นเพราะว่าหนูอ่ะกลัวเพื่อนเครียดนึกออกปะแบบกลัวเพื่อนเครียดแล้วก็เป็นคนแบบคิดมากอะไรเงี้ยคือหนูก็จะไม่ได้พูดว่า ได้ทำได้แน่นอนแบบในตำแหน่งนั้นอะไรเงี้ยหนูจะไม่เป็นคนพูดแบบขายฝันอะหนูจะพูดประมาณว่าแบบถ้าแบบถึงวันวันหนึ่งแล้วมันไม่ได้สมหวังหรือไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบทุกอย่างของชีวิตนะเว้ยแบบสุดท้ายแล้วอะเรารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าแบบมีใครรักเราหรืออะไรมากแค่ไหนก็บอกว่าอยู่ตรงนี้ตลอดอะไรเงี้ยถึงว่าแบบมันจะรู้สึกว่าแบบทำไมมันไม่ใช่วันของเราวะแต่แบบสุดท้ายแล้วหนูก็รู้สึกว่าก็แบบอยากอยู่ข้างๆวีตลอดอะไรเงี้ยคือมันก็แอบมีคิดว่าจะแบบอันนั้นหรือเปล่าแต่หนูก็ยังแบบเชื่อมั่นในวินาทีสุดท้ายว่าเอ้ยตำแหน่งนั้นอาจจะเป็นของเพื่อนอะไรเงี้ยหนูก็เลยเขียนทำนายไว้ว่าแบบตำแหน่งที่7เป็นของเพื่อนอะไรเงี้ยแต่แบบว่าพอไม่ได้ก็ แต่หนูไม่ได้หมายความว่าคนที่ได้ตำแหน่งนั้นไม่เหมาะนะอันนี้คือไม่ได้หมายถึงแบบนั้นนะคือทุกคนในตำแหน่งอะคือทุกคนอะมีสิทธิ์อยู่ในตำแหน่งไหนก็ได้คือเราแบบ respect ทุกคนทุกแฟนคลับที่แบบโหวตให้กับทุกคนจริงๆเพราะว่ามันเป็น fact กับทุกคนสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะ position ต่างๆอะมันไม่มีใครไม่พยายามหรอกทั้งแฟนคลับทั้ง member นึกออกปะซึ่งตำแหน่งนั้นที่ได้ก็ขอให้ทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ appreciate กับมันเพราะว่ามันคือสิ่งที่แบบเราได้รับจริงๆอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็สู้หนูมองว่าทุกตำแหน่งมันไม่ได้ล็อกมาเพื่อเราอะอาจจะเป็นดวงของเราด้วยบางทีเราอาจจะแบบว่าได้ตรงนี้แต่ว่าเราอาจจะแบบติดสูงกว่านั้นหรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นแต่ว่าได้เป็น center อะไรเงี้ยก็อยู่ที่ดวงด้วยจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยมองว่าวันงานจริงๆตำแหน่งนั้นมันไม่ได้มีเจ้าของอะจนแบบถึงวันงานจริงๆเราถึงจะรู้ว่าเจ้าของตรงนั้นคือใครเราไม่มีทางแบบไปล็อกมันได้ว่าอันเนี้ยคือของเราอะไรเงี้ยก็เชียร์ได้แหละทุกคนมันเชียร์กันได้คือหนูก็เข้าใจเพราะหนูเป็น member ใช่ปะหนูก็มีเพื่อนที่สนิทกับหนูอะไรเงี้ยเวลาเราเชียร์ใครมันก็เป็นสิ่งที่ปกติแต่ว่าเมื่อแบบคำตัดสินมันออกมาก็ต้องยอมรับให้ได้เดินหน้าต่อไปซึ่งหนูก็เข้าใจในตัว member มากๆเพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยลงมาก่อนนะเนาะแต่ไอ้จังหวะที่นั้นมันก็ มันก็เหมือนแบบมันก็สลายเหมือนกันแหละข้างในอะในใจอะเนาะเพราะว่าเหมือนด้วยความที่วีมันก็แบบมุ่งมั่นของมันอะตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแต่แบบว่ามันปีสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหลายๆคนที่แบบปวดใจตรงที่สมมติว่าผลด่วนอะมันมีเราใช่ไหมแต่พอวันจริงมันไม่มีอะเป็นหนูหนูก็เคว้งนะขนาดปีนี้ฉันว่าฉันเป็นป้าข้างบ้านนะฉันก็บวมเหมือนกันเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่หายเลยอะแล้วแบบมันก็ยังมีความรู้สึกอินอินดิ่งดิ่งอยู่เหมือนกันนะตอนตื่นมาน้องเปเหรอก็คุยมีทักหาน้องเปอยู่ว่าแบบว่าปาย่าลูกแม่ไม่รู้สิคือปาย่าเป็นคนที่แบบหนูชอบในความเป็นตัวตนของน้องอะไรเงี้ยหนูชอบในความที่เขาเป็นตัวของตัวเองสูงอะนึกออกปะแล้วหนูก็เป็นคนหนึ่งที่หนูก็เป็นตัวของตัวเองสูงเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราจะชอบ character อะไรที่เขาแบบมีความเป็นตัวเองมันมีเสน่ห์นึกออกปะแล้วแบบปาย่าก็เป็นคนหนึ่งที่มีความแบบเป็นตัวเองสูงอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์น้องเป็นคนที่ทำให้แบบว่าหนูก็จะพูดกับน้องตลอดว่าแบบน้องอะชอบบอกว่าเนี่ยน้องไม่ค่อยเก่งอะไรแต่หนูว่าแบบเนี่ยปาย่ารู้แล้วว่าแบบสิ่งที่ตัวเองแบบเฉิดฉายที่สุดก็คือแบบเวลาน้องแบบ perform บนเวทีหรืออะไรเงี้ยมันแบบมันคือที่สุดแล้วอะมันคือจริตปาย่าที่แบบจริงๆอะไรเงี้ยเขาเกิดมาเพื่อแบบสิ่งนี้จริงๆมันก็ภูมิใจแหละเห็นน้องเข้ามาแล้วแบบว่าน้องก็แบบโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบเว้ยวันนี้น้องแบบที่สองอะคือสุดจริงๆแล้วเหมือนน้องก็แบบว่าแบบพี่ไปไม่ถึงอะอะไรเงี้ยบอกว่าแค่นี้มันก็สุดๆแล้วลูกความเกาหลีอะรอดูเลยปาย่าอยู่ตรงไหนปาย่าก็คือเฉิดฉายจริงๆอะแล้วก็พูดถึงพี่แพนด้าพี่แพนด้าแบบเป็นคนที่แบบพอได้รู้ว่าแบบได้เป็น center อะถึงจะไม่ใช่เพลงหลักแต่ว่าแบบการที่เป็น center อะจะได้มีคนเห็นพี่เรามากขึ้นซึ่งพี่ด้าเป็นคนที่กล้าพูดเลยว่าเต้นสวยมากลายเต้นมีเสน่ห์มากเราร้องเพลงก็คือแบบดีว่าที่สุดอะไรเงี้ยเราอยากให้แบบคนเห็นเขาเยอะกว่านี้จริงๆอะไรเงี้ยแบบทุกคนรอดูเลยเราภูมิใจนำเสนอพี่ด้าจริงๆในการเป็น center ครั้งนี้แล้วเหมือนพี่ด้าก็เหมือนเป็นแบบเป็นพี่ของวงประมาณนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะมีความรู้เรื่องดนตรีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไงเวลามีใครถามอะไรอุ๊ยเกือบเผลอพูดแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าแบบเขาก็จะเป็นคนช่วยแบบจัดแจงหลายๆอย่างอะไรอย่างงี้ <laughs> พี่รุดปะพี่ลาเบอร์เอาเป็นว่าเป็นสิ่งที่ดีละกันแล้วก็เป็นสิ่งที่อยากทำกับทุกคนครั้งหนึ่งเอ้ยครั้งหนึ่งไหมวะเอาเถอะเอาเป็นว่าก็อยากให้มีเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่มีจะทำยังไง รอดูแล้วกันนะเดี๋ยวทุกคนก็รู้เองแหละไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วก็หนูจะพูดถึงใครอีกอะพี่นายตอนที่ผลด่วนพี่นายไม่ติดอะหนูก็จะร้องไห้จากตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่หนูก็บอกพี่นายว่าหนูเชื่อนะว่าแฟนคลับพี่นายจะพาพี่นายติดแน่นอนวันจริงพี่นายรอดูอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ <sighs> คือแบบ ดีใจมาก แฟนคลับพี่นายเก่งมากจริงๆนะคะ เพราะว่าพี่นายเป็นที่รักของพวกเราทุกคนในวงจริงๆ รวมถึงเป็นพี่ที่หนูรักที่สุด ใช่พี่ไม้ใช่ไหม คือของพี่ไม้หนูค่อนข้างที่จะแบบช็อก ของพี่ไม้มันเป็นอะไรที่แบบว่าหนูแบบไม่ได้ตั้งตัว เพราะว่าเราแบบไม่ได้เผื่อใจของเขาไว้อะไม่ได้เผื่อใจว่าแบบว่ามันจะแบบนี้อะไรเงี้ยนึกออกปะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าก็เขาจะแบบ อันนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบก็ช็อกเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ได้คุยกับพี่เขาแต่พี่เขาก็แบบพี่ไมค์เข้มแข็งมากจริงๆอะไรเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกว่าพี่ไมค์ก็เหมือนแบบเขาก็ไม่ได้แบบโทษอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูว่าเขาก็เข้าใจว่าแฟนคลับก็คือแบบส่งเขามาแล้วเขาก็แบบภูมิใจกับตำแหน่งอันนี้ของเขาจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้คือที่แบบหนูรู้สึกได้แล้วก็รู้สึกว่าพี่ไมค์เก่งมากแล้วก็รวมถึงแฟนคลับพี่ไมค์ด้วยอะไรเงี้ยมันแบบอีกนิดเดียวเองอะก็แบบเป็นความแอบน่าเสียดายเหมือนกันรวมถึงลตาด้วยคือลตาเป็นคนที่หนูเป็นห่วงที่สุดหมายถึงว่าเป็นห่วงว่าแบบจะไม่ติดไม่อะไรนะแต่ว่าหนูเป็นห่วงลตาที่สุดคือหนูอยากเห็นลตามีความสุขอยากเห็นลตาที่แบบสดใส แบบนี้ตลอดไปนึกออกปะก็เป็นห่วงความรู้สึกลตาประมาณนึงก็คือตอนนี้ไม่ได้คุยกับลตาเพราะว่าเมื่อวานที่เจอกันอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบยังแบบไม่ได้อยากจะแบบยุ่งหรือคุยกับใครขนาดนั้นอะไรเงี้ยอาจจะอยากแบบอยู่กับตัวเองก่อนอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเป็นห่วงลตาแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ลตาด้วยแบบว่าพิมพ์ให้กำลังใจหรือว่าอะไรแบบเนี้ยคือลตาเป็นคนที่ตั้งใจมากเลยนะเวลาแบบได้ไปออกงานอะไรเงี้ยก็จะซ้อมเวลาไปออกจริงๆก็ตั้งใจก็เต้นแรงอะไรเงี้ยแต่คิดว่าตอนนี้น่าจะแบบดีขึ้นแล้วนะเพราะว่าเมื่อวานก็แบบเห็นคุยกับพี่นายอยู่สตางค์เหรอแต่เหมือนว่าพอผลด่วนมันแบบมันค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมน้องดูไม่ได้เครียดนะอันนี้แบบว่าเท่าที่มองแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าแบบน้องอาจจะแบบข้างในหรือเปล่าเพราะว่าดูจากผลด่วนน้องก็น่าจะแบบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่น้องดูแบบดีใจนะกับตำแหน่งที่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าน้องก็น่าจะคิดว่ามันสูงสำหรับน้องแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็เก่งแล้วนะเก่งมากๆ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.